สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ มาทุกครั้งนะคะ หลังๆมานี่จะเป็นพระเป็นเซตใช่ไหมคะค่ะ เซตนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเซตที่ ออกมาแล้วราคาเนี่ยพุ่งไปไกลมาก แล้วก็ชื่อเนี่ยรับรองเลยสำหรับคนที่ นิยม สะสมวัตถุมงคลหลวงปู่
ครับผม
เชื่อว่าเลยค่ะ ต้องมีรุ่นนี้แน่นอนนะคะสำหรับผู้ที่สะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่แผ้วนะคะ ชื่อรุ่น
คงกระพันชาตรี
เป็นยังไงล่ะคะ แค่ชื่อก็อยากจะมีแล้ว
ครับ
คงกระพันชาตรีเนื้อมีไม่เยอะนะคะ ชุดนี้มีแค่สี่เนื้อเท่านั้น
ครับผม
อ่า ชุดนี้เป็นชุดอะไรคะพี่ยุทธ
ชุดทองคำครับ
เป็นชุดทองคำเลยเหรียญแรกคือทองคำ
ครับผม ทองคำครับ
สร้างมาเท่าไหร่คะตอนนั้น
สามสิบห้าชุด เอ้ยสามสิบหกชุดทองคำ
สามสิบหกชุด
ครับผม
สามสิบหกชุดคือน้อยมาก มีวาระที่สร้างไหมคะพี่ตอนนั้น
อันนี้คือครบรอบอายุหลวงปู่แปดสิบแปดก็จะต่อโค้ดแปดแปดเลขแปดแปดอยู่
อ๋อ อ๋อ ก็คือครบรอบ แปดสิบแปดใช่ไหมคะสร้างปีอะไรคะ
ครับผม ห้าสาม
ปีห้าสาม สิบปีผ่านไปเนาะ
ครับผม
สิบปีผ่านไป เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าสร้างมาแค่
ครับ
สามสิบหก ชุด
ครับผม
แล้วมีเนื้ออื่นสร้างมาอีกแยกไหมคะ
มีแยกแต่ชุดกรรมการเนี่ย มันก็จะมีเนื้อเงิน นวะ อันนี้ทองแดง
ค่ะ เงินนวะทองแดงมี
ทุกทุกเหรียญจะตอกหมายเลขเดียวกันทั้งหมด
เป็นเซตเดียวกัน
เซตเดียวกันครับผม
อันนี้คือชุดนี้ตอก number อะไรคะ
อันนี้อัน number สี่ครับ
number สี่ อุ๊ย number ดีนะเนี่ย number สี่นะคะ
ครับผม
อ่าคนจีนเขาบอกเบอร์สี่ก็ดีนะคะ อ่า ตอก number สี่ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะคะ ตอนที่เปิดออกไปในชุดนี้ออกไปเท่าไหร่คะ
แปดหมื่นบาท
แปดหมื่น บาทอุ๊ยราคาเบาๆ soft ๆราคาจากวัดเนาะ
ครับราคาจองจากวัด ครับผม
โอเคเลยราคาดีเลย
อ่าครับผม
แปดหมื่น บาท <laughs> ปัจจุบันนะคะ
สามแสนอัพครับผม
สามแสนอัพ
ครับผม
เอ่อ ขอโทษนะคะ ที่แผงเนี่ยยังมีใครมีไหมคะ
ไม่มีนะครับ
แผงพี่ยุทธไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีครับผม
แล้วแผงอื่นๆ ไม่มีเหมือนกัน
ครับผม
แผงอันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อน้อง
ติดต่อได้ที่นี่ก็ได้ครับเหมือนกัน
ได้ที่นี่นะคะ มาถามพี่ยุทธได้นะคะ
ครับ
ก็คือยังมีอยู่อีกหนึ่งชุดที่เป็นครบชุดเลยเบอร์สี่
อ่า มันก็จะเป็น พิเศษตรงที่ว่าเนื้อเงินก็จะตอกหมายเลข
ค่ะ ตอบหมายเลขสี่เหมือนกันอีก
หมายเลขสี่เหมือนกันนวะก็จะตอกหมายเลขสี่
ค่ะ ค่ะ
ทองแดงก็จะตอกหมายเลขสี่
และเห็นบอกว่ามีอะไรด้วยต่ออะไรคะ
อันนี้จะตอกพิเศษ ตอกคำว่าพิเศษลงไป แปดแปด
อ๋อ
แล้วก็นวะ
อ๋อ ต่ออายุหลวงปู่ไปอีก
แล้วก็เลขอีก
เลขอีก
ครับผม
อ๋อ สำหรับรุ่นนี้นะคะ
สำหรับสำหรับชุด อันนี้คือชุดทองคำ แต่ถ้าเป็นชุดธรรมดาเนื้อเงินจะไม่ตอกหมายเลข
ค่ะ อ๋อ
นวะก็ไม่ตอก ทองแดงก็ไม่ตอกจำนวนการสร้างเฉพาะเนื้อเงินก็หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเหรียญ
ค่ะ ก็น้อยมาก
อ่า นวะนี่หนึ่งร้อยแปดเหรียญ
ค่ะ
ทองแดงนี่ห้าร้อยเหรียญ
ตอนนั้นออกไปเนื้อเงินบูชาไปเท่าไหร่คะ
เนื้อเงินก็ สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย ปัจจุบันพอทราบไหม
สามหมื่นอัพครับผม
สามหมื่นอัพเนาะสำหรับคนที่มีเนาะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็เนื้อ
นวะนั่นสองพัน
สองพันปัจจุบัน
ครับ ไล่เลี่ยกันเนื้อเงินนะครับ เพราะจำนวนการสร้างน้อย
ใกล้เคียงกันอ๋อและและทองแดงอะคะ
ครับผมร้อยแปดเหรียญ ทองแดงตอนนี้เกือบสองหมื่นแล้วครับ สร้างห้า
จากที่ออกจากที่ออกไป
ตอนนั้นสามร้อย
สามร้อย สิบปีผ่านไปนะคะสองหมื่นนะคะก็ถ้าใครมีเนาะอยากมาอัปเดตหรือว่าอยากจะมาแลกเปลี่ยนนะคะ
ครับผม
อยากเอามาแบบเอามาให้ดูหรือว่าเอ้ยผมมีอันนี้ผมอยากเอามาเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อเปลี่ยนมือกันนะคะแล้วก็ลองมาสอบถามแผงทุกแผงได้เลยนะคะของที่ที่ในวัดนี้นะคะทุกๆแผงเลยค่ะลองมาสอบถามเพราะว่าอย่างท่านอื่นๆเนี่ยอย่างพี่ยุทธไม่มีนะคะพี่แหม่มอาจจะมีน้องอึ่งอาจจะมีน้องแม็กมี
ได้ครับผม ครับผม ครับ
พี่ไก่พี่อ่าพี่ช่างมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหลายๆแผงนะคะก็คือแผงอื่นเขาอาจจะมีแล้วก็หาให้ได้ด้วยนะคะมาสอบถามก็ดูแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้มาคุยกันดูนะคะ
อ่าครับ ครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเนาะที่ราคาค่อนข้างไปไกลมากๆไปไกลจริงนะคะไกลจนตัวเองก็อยากได้นะคะแต่ไม่ไหวจริงๆ
ครับผม
<laughs> เออพอเราฟังแล้วเราก็โอ้ราคาไปค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็ใครที่อยากมากราบนมัสการหลวงปู่นะคะมาได้นะคะตอนเช้าหกโมงครึ่งแล้วก็สิบโมงครึ่งแต่ว่าเราป้องกันหลวงปู่นิดนึงคือใส่แมสนะคะใส่หน้ากากมานิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดรักษาสุขภาพกันนะคะอย่าไปในที่ชุมชนที่มันคนมันเยอะนะคะแล้วก็ดูแลกินร้อนช้อนกลางนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ยุทธมากเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ